น้ำหนักเกินนะคะ แต่ว่าเล่นสไลเดอร์ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าเราใส่ห่วงยาง <laughs> ป้าแก้วไปแล้วป้าแก้วไปเลย มีห่วงยางอยู่ <laughs> สนุกกันใหญ่ <laughs> โอ้โห เอาแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอรับป้าแก้วด้วยนะ <laughs> รับป้าแก้วด้วยรับป้าแก้วด้วย โอ้โห ตัวเบา นัดไปเลยนะจัดการเร็ว เร็ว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 ไปเลย เร็วเร็ว เร็ว
พี่อย่าไปห่างแพครับ น้ำมันเชี่ยวแล้ว
อย่าไปไกลนะอย่าไปไกล อ้าว
อย่าไปห่างแพมากนะครับ น้ำมันเชี่ยว
น้ำไหลแรงนะ น้ำไหลแรง ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วย ดูแลตัวเองด้วยนะ โอ้ย เล่นน้ำกับเหยี่ยวค่ะ เล่นน้ำกับเหยี่ยว
กินกินนะคุณ
<laughs> โอ้ย ยวบเลย เล่นน้ำกับเหยี่ยวค่ะ โอ้ยป้าแก้วเก่งว่ะ โอ้ยไม่เห็นเลยว่ะน้องนัท
ทำไมไม่มัดผมอ่ะ
ไม่เห็นน้องนัทเลยอ่ะ
ตาหลุดหายแล้วไม่รู้ไปไหน
งาน โอ้ย
อันนี้แว่นตา
นี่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  แพเปียกค่ะ แพเปียกค่ะ วันนี้เรามากับเรือสุดสาครโฮมสเตย์นะคะ พาเราล่องแพค่ะ ดูเหยี่ยวค่ะ เล่นน้ำค่ะ <laughs> ลื่นหรือเปล่า หรือตั้งใจ <laughs> ลื่นใช่ไหม
เค็มโดดครั้งเดียวหนาวเค็มเลย
อืม
เค็มเค็ม
ไปค่ะ โอเคค่ะ